สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวพัฒนากับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของ พ่อแสวงครับพี่น้องเนาะครับพ่อแสวงถือว่าช่วงนี้เลขเด่นเพิ่นเดินดีมากเลยครับพี่น้องเนาะครับ ล่าสุดเพิ่นก็ให้ เด่น042ครับผมครับก็นั้นเพิ่นก็ เด่น4กับ2กับเขา4 5 5 4ครับพี่น้องเนาะล่าสุดก็4224ก็กอดข้อกันครับผมเลขเด่นของพ่อแสวงครับอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องสูตรเพิ่นเดินดีครับผมเพิ่นก็ได้บอกอยู่ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ลาวพัฒนาในงวดวันที่6พฤศจิกายนกับพ่อแสวง น้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับน้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อแสวงกันเลยครับ
ฮัลโหล
พ่อครับ
ครับ
น้ำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ไปเที่ยวไสพ่อ
ไปวัดไร่ขิงมา
อ๋อว่าอยู่ <laughs> โอ้ทางนครปฐมฝนตก
เรื่องฝนตกเลยเนี่ย ฝนตกประคังเลยเนี่ย
ครับผม โอ้ เพิ่นมีงานบุญบ่พ่อ
อันงานอยู่วัดตาโพดกฐินเลยอยู่ไร่ขิงบ่ทันมีงานหรอก
ครับอันมือนี้มีตลาดเนาะพ่อเนาะ
ลานไปวัดไร่ขิงเลยไปไหว้พระสิ
ครับผม ก็ไปเรื่อยอยู่พอตะกี้ก็ได้ ตลาด หลายหม่องอยู่
อัน ไปไร่ขิงกับพานล้านแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เส้นแต่ว่าก็มันเสียสิไปเส้นนั้น จะเป็นซอยเป็นหยังไปเรื่อยๆนะ ผ่านเลยบ่ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวมันอยู่สายซีนี่เอง
อืม
บนทนเอง
ครับ
อยู่ไม่บนเลย เลยสายซีไปเลยสะพานสายซีเนี่ยสายย่านเลย
ครับส่วนมากจะ ที่ขี่ลองเป็นซอยแล้วไป
อ๋อ ออกไปทั้ง
เจอสามแยก สามแยกแล้วก็เจอจะเลี้ยวขวาแล้วก็เข้าวัดเลย
อ๋อ
วัดไร่ขิง ครับส่วนมากจะไปทางนั้น นี่แหละครับผม เอามาตามต่อเด้อครับพ่อ ตามต่อ
โอ้ย อะไรมาสี่สองสี่แล้วใจหายอะไรปีหนึ่งสี่ไปไหม
โอ้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยใจหายก็แค่ไหนบอกกัน
พ่อว่า มักซี่หลาย ครับ
เออ 414โอ้
ครับ มักซี่หลายครับผมแบบซี่มาอีหลี
เอาว่าเลยเนาะว่าเล่นว่าอาร์ตีตัวเดียวเลยเลยหลุดเล่นซีอยู่
ครับ
ใช่เล่นซีหมดเลย เออ โอ้เดินใส่เลยเลยนะ
อาทิตย์ว่างหันนี่ซี่มาสามมือเลย
เอ้ยมันกระเด็นคือเขากระเด็นวันนี้กระเด็นตัวซีวันนี้อ่อนอยู่
ครับผม
แต่ว่า0กับ2ก็ได้เลย
เดี๋ยวแล้วครับผมบาทนี้เขา
เออ
งวดนี้เลยบาทนี้ เด่นครับผม
028
028หมวดว่าหันกอดข้อกันครับผม024
ไอ้วันนี้ก็ จับสุดเลย
โอ้จับชุดเลยป่ะครับ
วันที่แล้วจับสู้เข่าได้เลยเนี่ยโอ้ย22ไปเนาะ2ที่พร้อมเลยเนี่ยเลขเข้าสุดไหมจะได้ว่าสันเนี่ยวะ
โอ้ เขาทั้งสองทั้งสี่ตัวนี้ครับผม
จะได้วะวันที่แล้วไหมไม่ได้จับทั้งสี่ไหม
ลืม ครับผม
นี่ที่ลองจับสี่เบิ้งนี่
ครับลองเบิ่งครับผม
เอา00
00
80
80
60
60
02
02
82
82
62
62
กัน22กับ00ตัวเบิ้ลมันละตัวเบิ้ลละ
ครับผม
ถ้ามักศูนย์แห้งวันนี้ศูนย์เน้นศูนย์
โอ้หมักศูนย์แห้งครับผม0กับ2เด้อครับพี่น้องถิ่มบ่ได้ครับผม
ศูนย์กับสองกันละ สี่นี่มันอ่อนอยู่ ถ้าเก้าชุดมันก็ได้04
ครับ
84 64อยู่อันเก้าชุดอ่ะ
ครับผม
เอาลงไปเลยแต่ว่าเน้นศูนย์ก็หลักสองก็หลักศูนย์
ครับ04 84 94เลยครับผม
64 64
64
เน้นหลักสองก็หลักศูนย์
เน้น2กับ0
เอาสามตัวทั้งหมดเนี่ยอาจต้องสามตัวเพียงเลย กอดคอกันบ่
เอาลองเบิ่งครับ
ว่าอีกกอดคอกันบ่ว่ากันกอดคอกันเลย
ครับผม
802
802
6 862
862
002
002
มาก่อแปลกๆกันเลขเล่านะฮะวันนี้
นี่ <laughs> ออกแปลกๆครับผม
<laughs> อะไรนี่สามคู่สี่คู่นี่ละ
ครับ
สามตัวนะ
ว่าหันว่ามัน
802
สองเลี่ยงกันหมดบ่ครับ
สองเรียกกันบนเนี่ยวะ โอ
2 2 2 4
้เก็บใจแง่
ครับ
นี่กันวนมากันมันวนมาแบบเก่าเนี่ยมันจะออกอยู่นี่เลยเนี่ย ยื่นออกเลยเนี่ยมือเนี่ย
ครับ
มือเนี่ย
ตามนี้เลยเนาะครับผม
ขัน บ่เพี้ยนว่าลองจับเบิ่งมันเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5งวดเหรอมันเข้ามาแล้ว
ถ้าขีดเส้น
ลองจับเบิ่ง
แต่ข้างๆนี่ตัวใดครับพ่อ
ปล่อยมาคือศูนย์กับ82นี่แล้ว
โอ้ย00ออกแปลกๆสิดีครับ
มันมาก็เปลี่ยนไปกันมันบ่ล็อกปืนว่าแต่ว่าขันมาตามศูนย์กับบ้านเสียเลยก็บ่ผิดเด้802นี่บ่ผิดจังหวะเด้น่ะ
ครับกอดข้อกันมา
นี่ มันกอดคอกันมัน งวดออก02กับ802กันเด้เมื่อก่อนน่ะ
ครับ
งวด22ก็คือกัน
เด่นไม่พลาด
ก็ได้ 802กันศูนย์นี่ บ่หลุด
ครับ
ศูนย์นี่บ่หลุดอ่ะ802กับตัวเด่นนั่นบ่หลุดอ่ะ
ครับผมเบิ่งไว้เด้อครับพี่น้อง จับใส่ได้ครับผม
เอา
802ตัวเด่นนี่
ลองไปจับกับ พอบางทีก็ได้
ครับ
ขนาดมันซ้นกันบ่
ครับผม
802เนี่ยมันซ้นกันบ่หลักหน่วย
ครับ
สมมากันมาก็มาหลักหน่วยบนล่างกันละ
ครับผม
บ่ใครออกกลับบ่ได้หรอก
นี่แหละครับ เดี๋ยวจะลองไปจับกับพ่อบางพี่
ออกตรงเลย ลองกับพอพี่บางหาเลขเด่นมันเขา
เพิ่นมัก 0กับ2กับ8นี่นะครับผม
หามัน
ตัวเด่น
เพิ่นได้หยังบ่ฮู้หรอกบ่ได้เบิ่งหยังได้
เดี๋ยว เพิ่นท่านได้เฮ็ดอยู่ครับพ่อย่านมันมือแรงหมดแล้วครับผม
โอ้
ครับ กับมีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะครับผม
เอออย่างนั้นแหละ ประมาณนี้แหละเอาสู้กันมัน
ครับโชคมันมาเด้อครับพี่น้อง พอแสวงกับการันตีว่า028ตรงนี้เห็นแล้วครับผมมืออื่นนี่ ครับ กับก็สิรบกวนพอซ้ำนี่เด้อครับพ่อ
ครับ
ครับโชคหมายไปน้ำกันครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนาพ่อแสวง6พฤศจิกายนเด้อครับพี่น้อง ครับเด่นบนล่าง028ครับผม เพิ่นมัก0ครับพี่น้องเนาะมัก0ครับ จับคู่มากก็จะมี00ครับผมตัวเด่นเลยครับพี่น้อง80 60แล้วก็02เนี่ยนะครับ แล้วก็มาที่82กับตัวเน้นให้กันครับ82 62แล้วก็ กันเบิ้ล22เด้อครับพี่น้องกันเบิ้ล22แล้วก็มีตัว กันไว้แน่ก็มี04นี่นะครับผม84แล้วก็64ครับ3ตัวเลขเด่นมาน้ำกันเลยครับพี่น้อง802 002หรือว่า862ครับผมครับ028ต้องมีให้เห็นครับพี่น้อง6พฤศจิกายนลาวพัฒนากับพอแสวงเด้อครับผม ครับถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี สวัสดีครับ